สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาพบกับบีมอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับบีมก็จะพามารีวิวนะครับรถกระบะสายบรรทุกสายใช้งานนะครับอีกหนึ่งคันนะครับกับเจ้า Dmax หนึ่งจุดเก้า Spacecap ดี ดี ไอ ปี สองพันสิบเก้า นะครับสีขาวคันนี้เลย เดี๋ยววันนี้นะครับบีมก็จะพาทดสอบนะครับขับอีกด้วย เดี๋ยวเป็นยังไงเรามาดูกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยครับ ด้านหน้านะครับของเจ้ากระบะคันนี้นะครับก็จะได้เป็นแบบไฟฮาโลเจนทั้งสองฝั่งใสๆแบบนี้นะครับไฟต่ำไฟหรี่ไฟสูงนะครับก็จะอยู่ทั้งคู่แบบนี้เลยนะครับส่วนนะครับไฟเลี้ยวนะครับเขาจะถูกย้ายลงมาไว้นะครับฝั่งด้านล่างแบบนี้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะส่วนกระจังหน้านะครับเขาก็จะให้มาเป็นสีเทาออกด้านๆแบบนี้นะครับลงตัวมากเลยนะครับกระจังหน้าแบบนี้ตัดกับตัวรถสีขาวนะครับดูดีกันเลยทีเดียวมาที่ด้านข้างดูที่ล้อกันก่อนเลยนะครับ ตัวล้อนะครับเดิมทีนะครับจะได้มาเป็นล้อขอบสิบห้านะครับแต่ทีนี้เนี่ยบีมกับทางเต็นท์เนี่ยเปลี่ยนมาให้แล้วเป็นล้อแม็กนะครับขอบสิบแปดพร้อมกับด้วยรัดยางนะครับ สอง สาม ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปดนะครับรัดมาให้นะครับยางปี สองพันยี่สิบสามนะครับใช้งานได้ยาวอีก สี่ห้า ปีเลยนะครับผม ถัดมาอีกหน่อยก็จะเห็นเป็นตรงนี้เขาเป็นไฟเลี้ยวนะครับส่วนตัวกระจกของคันนี้นะครับก็จะเป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมกับสามารถปรับไฟฟ้าจากข้างในรถได้แล้วไม่ต้องเปิดกระจกมาใช้มือปรับกันอีกต่อไปนะครับด้านข้างไม่มีอะไรมากครับส่วนประตูก็จะเป็นมือจับสีดำแบบนี้รับประกันนะครับไม่เลอะแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คกัน ปึ๊บตัวนี้ก็จะเป็นแคปแบบเปิดได้นะครับเดี๋ยวบิมให้ดูนะครับตรงขอบนะครับให้ดูเม็ดอาร์คนะครับมาเริ่มเม็ดอาร์คกันเลย ปุ๊บ นี่นะครับเม็ดอาร์คยังคมๆนะครับไล่ดูได้เลยครับ ดูกันคร่าวๆนะครับส่วนของจริงนะครับคุณลูกค้าเข้ามาดูได้ที่เต็นท์เลยเนาะ พวกรถกระบะจะดูง่ายหน่อยครับดูเม็ดอาร์คแล้วก็พวกตรงหัวน็อตเท่านั้นนะครับว่าคันไหนมีชนไม่มีชนเคยแกะน็อตมาหรือไม่เคยแกะมานะครับก็จะดูง่ายหน่อยส่วนคันนี้นะครับบีมก็รับประกันให้เลยว่าไม่เคยชนข้างไม่เคยชนหน้าหลังพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือลุยอะไรมาแน่นอนนะครับ โอเคส่วนแผงประตูก็เรียบร้อยสวยงามดำๆเงาๆดีนะครับเดี๋ยวตากล้องให้ดูแผงประตูด้านหน้าแล้วก็แผงประตูตรงแคปด้านนี้ได้เลยครับ มาต่อกันที่ด้านกระบะท้ายกันบ้างนะครับเดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์คยาแนวต่างๆตรงนี้ก่อนนะครับเป็นกระบะเดิมไม่ได้ถูกตำตอนใดๆมานะครับผมไล่มาที่ล้อกันเลยเมื่อดูเม็ดอาร์คเสร็จแล้วนะครับล้อเรานะครับก็จะให้เป็นขอบสิบแปดเหมือนกับล้อด้านหน้าเป็น ที อี สามสิบเจ็ด นะครับลงยาแนวสีแดงแบบนี้นะครับให้ดูที่นี่ก่อนพิเศษอยากจะโชว์มากเลยนะครับตรงนี้นะครับเป็นกระบะนะครับเป็นแคปนะครับที่เขาถูกออกแบบมาให้ลึกมากยิ่งขึ้นก็มีขนาดที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับสามารถใส่ของได้เยอะมากกว่าเดิมนะครับใส่ของมากกว่าเดิมแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับเขาก็จะให้กับแหนบมานะครับห้าแหนบแล้วก็แบบยาวขึ้นอีกด้วยนะครับสามารถรองรับน้ำหนักได้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไม่บรรทุกเนี่ย ก็จะสามารถที่จะขับได้นิ่มนวลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับข้อดีของแหนบแบบยาวแบบห้าชิ้นแบบนี้นะครับผม เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันที่ไฟท้ายด้านหลังต่อเลยไฟท้ายด้านหลังก็จะเป็นแบบธรรมดาใสๆแบบนี้นะครับออกแบบมาให้เป็นบล็อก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 แบบนี้สวยงามมากๆเลยนะครับถือว่าทันสมัยนะครับไม่ได้ดูขี้ริ้วขี้เหร่ถ้ามามองอีกนิดนึงก็จะเห็นเป็นมือเปิดฝาท้ายแบบนี้เป็นสีดำแบบด้านนะครับรับกับไอตัวมือเปิดประตูฝั่งด้านข้างนะครับเปิดใช้งานได้ดีเดี๋ยวเรามาดู ความเดิมของด้านท้ายกันบ้างนะครับทั้งสองฝั่งนะครับเรียบเนียนสวยงามอันนี้ให้ดูฝั่งขวาก่อนนะครับรถไม่มีขยับนะครับเรียบเนียนสวยงามทั้งแผงลงไปถึงด้านล่างเลยแล้วก็ฝั่งซ้ายก็ต้องเป็นเช่นเดียวกันนะครับก็จะเรียบเนียนสวยงามนะครับ ปึ๊บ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 แบบนี้ เอาละมองไปที่ตรงหลังคานะครับเราก็จะเห็นไฟเบรกอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับผม D-Max ก็จะมีประมาณนี้นะครับด้านหลังนะครับมาดูที่ฝั่งด้านขวากันก่อนนะครับผมเม็ดอาร์คก็เรียงสวยงามเช่นเดิมนะครับให้ดูกันคร่าวๆเนาะส่วนตัวจริงก็สามารถมาดูได้ที่เต็นท์เรานะครับคันนี้รับประกันความเดิมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คฝั่งประตูด้านขวากันบ้าง ปึ๊บบีมขออนุญาตเปิดนะครับ แผงประตูก็ยังเดิมๆสีสดๆใหม่ๆนะครับ ให้ดูเม็ดอาร์คก่อน เม็ดอาร์คนะครับเดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องแพนเข้าไปดูเลย ให้ดูหัวน็อตด้วยนะครับคันนี้นะครับเดิมๆนะครับ บีมต้องย้ำบ่อยๆเพราะว่าอะไรฮะลูกค้ากลัวจะโดนย้อมแมวกันเยอะครับซื้อรถผ่านทางออนไลน์แต่คันนี้นะครับอยากให้มั่นใจจริงๆว่าเดิมมากๆนั่นแหละฮะ ส่วนภายในนะครับเดี๋ยวบีมไปรีวิวอีกรอบหนึ่งเนาะแต่ตอนนี้เรามาดูกันที่ด้านหน้ากันต่อเลยไปกัน เปิดขึ้นมาแล้วครับกับขุมพลังหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับกับ Isuzu ดี ดี ไอ หนึ่งจุดเก้า คันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาให้ดูกันที่หัวน็อตกันเลยนะครับเป็นหัวน็อตแบบเดิมๆนะครับเป็นสีเดิมๆนะครับไม่เคยมีแกะไม่เคยมีขยับนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุมาเลยนะครับสำหรับทางฝั่งขวาฝั่งขวาเป็นยังไงฝั่งซ้ายก็เหมือนเดิมแต่เรามาให้ดูที่คานหน้าก่อน คานหน้านะครับก็เป็นคานหน้าแบบเดิมๆไม่เคยโดนชนหน้ามาอย่างแน่นอนนะครับรูยังกลมๆแบบนี้อยู่เลยนะครับสติกเกอร์ mark ของเครื่องยนต์ทุกอย่างนะครับยังอยู่ครบสมบูรณ์ดีนะครับท่ออินตรงอินเตอร์ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับเพราะคันนี้นะครับใหม่ๆเพจนะครับไม่เคยมีรอยแกะนะครับแผ่นเพจตรงนี้นะครับ ยังเป็นหัวน็อตแบบเดิมๆอยู่เลยนะครับผมเลขเครื่องเลขถังตรงครบนะครับรูก็ยังกลมๆไม่มีการทำสีมานะครับตรงนี้นะครับหัวน็อตฝั่งซ้ายก็ยังเดิมสวยงามดีทั้งแถบฝากระโปรงก็ยังเดิมนะครับผมสามารถเข้ามาดูรถที่เต็นท์มาดูตัวจริงได้เลยนะครับหรือใครไม่สะดวกนะครับเราก็รีวิวให้เรียบร้อยแล้วสำหรับสติ๊กเกอร์ก็ยังอยู่ ครบทุกจุดนะครับแผ่นกันความร้อน ก็ยังสมบูรณ์ดีนะครับไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยใดๆนะครับผมก็คงจะเห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าคันนี้นะครับเดิมทั้งหน้าทั้งหลังรอบคันเดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในกันต่อเลยนะครับ
เราพาดูด้านในกันต่อนะครับกับภายในนะครับก็จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับตัดด้วยหลังคานะครับสีเทาๆนะครับ เป็นตามสไตล์ Dmax เลยนะเป็นตัว S ตัวเริ่มต้นนะครับแต่ว่าภายในเนี่ยให้มาดูเท่ดูสปอร์ตทันสมัยมากๆเลยนะครับตัวสีแดงอย่างนี้นะครับเจ้าของเดิมนะครับเขามีการติดตู้มาก่อนแต่ตอนนี้ได้ถอดออกไปแล้วก็จะเหลือแค่ตู้นะครับแบบเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้ก็ ถือว่าไม่ต้องไปทำอะไรกับมันแล้วฮะปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละบีมว่านะครับเดี๋ยวบีมให้ดูพวก texture เบาะนะครับเป็นเบาะอย่างสะอาดใหม่ๆนะครับเขามีปีกรองรับสรีระ ให้แบบนั่งสบายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับอันนี้บีมเปิด cab แล้วนะ มันเลยเห็นโล่งๆแบบนี้นะครับ เอาละเดี๋ยวไปดูรีวิวฟังก์ชันข้างในกันต่อนะครับ
ด้านในกันต่อเลยนะครับเริ่มที่เลขไมล์ก่อนนะครับคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆนะครับที่ สี่แสนสามหมื่นสองพันสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับบีมถ่ายณวันที่นะครับ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบเดิมๆนะครับไม่มี multifunction นะครับพร้อมกับแอร์แบ็กหนึ่งลูกตรงนี้นะครับผม เห็นชัดๆกันเลยนะครับพวงมาลัยก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะมีใบปัดน้ำฝนแล้วก็ไฟเลี้ยวตามปกติด้านนี้เลยนะครับผมส่วนกระจกนะครับตัวกระจกตัวนี้สามารถปรับไฟฟ้านะครับไม่ต้องใช้มือเปิดปิดอีกต่อไปนะครับตัวนี้สามารถเลื่อนแล้วก็ปรับโยกตามได้เลยว่าเราอยากได้มุมไหนองศาไหนนะครับแล้วก็จะมีปุ่มตัวล็อกกระจกไม่ให้เลื่อนลงได้นะครับแล้วก็มีปุ่ม central lock ตรงนี้ให้นะครับเปิดกับปิดนะครับสำหรับกระจกเป็นกระจกแบบไฟฟ้านะครับออโต้หนึ่งบานนั่นเอง ส่วนตรงนี้นะครับเขาก็จะให้มาเป็นอันนี้นะครับน่าจะเป็นปุ่มเครื่องเสียงหรืออะไรต่างๆนะครับจากเจ้าของท่านเดิมติดไว้นะครับบีมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เดิมๆเขาจะเป็นช่องซ็อกเก็ตอย่างนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของอีกช่องหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีที่เปิดฝากระโปรงแล้วก็ฝาถังน้ำมันตรงด้านนี้นะครับ นี่ยังใหม่ๆอยู่เลย นะครับ มาดูกันที่คอนโซลกลางกันบ้างนะครับ ตัวคอนโซลกลางคอนโซลหน้าตรงนี้ก็จะมีรูเจาะเอ่อน่าจะเป็นเกจวัดอะไรสักอย่างนิดหน่อยนะครับตรงนี้เป็นถือว่าเป็นตำหนินะครับแต่ว่ามันเพียงเล็กน้อยก็ถ้าไม่ซีเรียสก็สามารถปล่อยมันไปได้หรือถ้าซีเรียสนะครับเดี๋ยวบีมจะหาเปลี่ยนให้นะครับ โอเค ก็เรียบร้อยสะอาดสวยงามดีนะครับเป็นพลาสติกแบบเท่ๆแบบนี้เลยตรงตัวนี้เดิมทีปกตินะครับเขาก็จะเป็นเป็นวิทยุนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยพิเศษขึ้นมาหน่อยสามารถเข้า YouTube เข้า Netflix นะครับดูได้เป็นจอ Android ขนาดประมาณเก้านิ้วนั่นเองนะครับให้มาอีกด้วยนะครับตัวแอร์นะครับปรับได้สามทิศทางนะครับผมเป่าหน้านะครับเป่าหน้าและเท้าหรือว่าเป่าเท้าอย่างเดียวนะครับแล้วก็จะมีพัดลมนะครับปรับแบบแมนนวลนะครับตรงนี้ เอ ซี เปิดปิดคอมแอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็ระดับความเย็นด้านนี้นะครับ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นนะครับไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ สามารถเสียบ power outlet ตรงนี้ได้ แล้วก็มีช่องเก็บของเล็กๆให้นิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับ เป็นแบบ ซ็อกเก็ตเอาไว้เพิ่มเติมเวลาเราจะใส่ออปชันอะไรเพิ่มเองทีหลัง เป็นเกียร์นะครับแบบหก สปีดนะครับ คันนี้ครับ ก็จะเป็นเกียร์แบบตะเกียบเนาะ เวลาเราจะเข้าเกียร์ อาร์ ก็จะต้องงัดตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็เลื่อนซ้ายสุดงัดขึ้นบนนะครับ ก็จะเพื่อเข้าเกียร์ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นเบรกมือแบบปกติพร้อมกับที่วางแก้วน้ำนะครับ สองตำแหน่งนะครับ แล้วก็จะตรงกลางไล่มาก็จะเป็นช่องเก็บของเล็กน้อยนะครับ ด้านหลังไม่มีแอร์นะครับ เบาะด้านข้างก็เหมือนกันนะครับ ส่วนเบาะที่นั่งด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแอร์แบ็กหนึ่งลูกนะครับ ตรงนั้นนะฮะสำหรับความปลอดภัยนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับ แบบเก็บตรงด้านนี้นะครับ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่าตรงนี้คืออะไร ตรงนี้นะครับ เอาไว้ไขเปิดปิดนะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับ อย่างเช่นเวลาเรามีคาร์ซีทสำหรับเด็กนะครับ เราใส่คาร์ซีทไว้ตรงนี้นะครับ เราสามารถปิดได้ไม่ให้ถุงลมนิรภัยทำงานเมื่อเกิดอุบัติเหตุ เพราะว่าบางทีนะครับ เมื่อถุงลมนิรภัยทำงานนะครับ อาจจะกระแทกตัวเด็กได้นั่นเองนะครับ ไฟสถานะตรงนี้ก็จะเปิดอยู่นะครับ เราสามารถเปิดปิดได้นะ ตรงนี้ครับ ส่วนแผงประตูด้านข้างนะครับ ก็ฝั่งที่นั่งผู้โดยสารก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมีแค่ที่วางแก้วนะครับหนึ่งจุดพร้อมกับที่เปิดกระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วเช่นกันนะครับ กดออกมาแล้วก็กดเข้าไป เช่นนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ส่วนด้านบนนะครับ แผงบังแดดยังไม่ได้แกะถุงออกเลยยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ไม่มีกระจกแต่งหน้าให้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ว่าก็ยัง ใหม่ๆสะอาดสวยงามนะครับ ไม่มีลงยันไม่มีคราบเลอะมานะครับ ก็มีไฟเก๋งอีกหนึ่งดวงนะครับ สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ ส่วนด้านหลังเดี๋ยวบีมรีวิวให้อีกทีนะ ขอลงไปเปิดแคปข้างหลังครับ เปิดออกมาตรงตัวด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สามารถให้คนเนี่ยตัวเล็กๆเข้าไปหรือว่าเป็นไว้เก็บของได้สามารถนั่งได้อีกนิดหน่อยนะครับ อาจจะไม่สบายมากเพราะว่าเป็นแคปนะครับผมส่วนแผงประตูแคปก็จะมีแค่ที่วางแก้วให้นะครับ เล็กๆน้อยๆพร้อมกับ มือจับตรงนี้แล้วก็สายเบลต์แค่นั้นเองนะครับผม เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับ เราไปทดลองขับกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนทดลองขับนะครับบีมพามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับผมว่า แน่นอนละครับไมล์คันนี้เพียงแค่ สี่หมื่น เอง เครื่องยนต์เสียงเครื่องก็ต้องฟิตๆกันอยู่แล้ว เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องแล้วก็ดูตามคลิปกันไปเลยนะครับ เดินเรียบมากๆเลยครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเกียร์แบบหก speed นะครับผมก็จะมีหกเกียร์เลย เอาละบีบออกตัวมาแล้ว ให้คุณผู้ชมนะครับ ลองดูลองตัดสินใจกันคร่าวๆนะครับผมพอดีรถโล่งพอดีบีมขออนุญาต ออกตัวเลยนะครับ ออกตัวมาก็ถือว่าเรียบเนียนเลยนะครับผมสำหรับคันนี้ครับ ก็จะเป็นเสียง belt เล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวให้ตากล้องคาด belt ก่อนนะมาต่อกันเลยครับอันนี้บีมออกตัวมาแล้วนะครับที่เกียร์สามนะครับรอบเครื่องตัวนี้ก็ถือว่าขึ้นมาตามปกตินะครับไม่ได้มีการกระตุกของเครื่องยนต์แต่อย่างใดอันนี้บีมก็จะขับให้ดูกันแค่คร่าวๆเล็กน้อยแล้วก็จะให้ดูศูนย์ของรถคันนี้นะครับว่าศูนย์ตรงไหมอะไรไหมนะครับเพราะรถคันนี้นะครับแน่นอนนะครับว่าเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคันนะครับผมจากที่ขับมาระยะหนึ่งนะครับผมก็ความรู้สึกนะครับเป็นรถที่ค่อนข้างกว้างนะครับผมสำหรับตัวบีมเนาะที่ขับรถเก๋งเป็นประจำอยู่แล้วพอมาได้ขับกระบะเนี่ยก็รู้เลยว่ากว้างมากๆนะครับมองทัศนวิสัยเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมก็ขับตามปกตินะครับชิวๆเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะครับฟังเสียงก๊อกแก๊กต่างๆนะครับอาจจะไม่ได้ยินนะครับเพราะว่าตัวไมค์มันเป็นไมค์ที่ป้องกันเสียงรบกวนนะครับแต่เดี๋ยวบีมฟังให้นะครับซึ่งก็คือคันนี้นะครับเขาไม่ได้มีเสียงรบกวนเลยนะครับผมหมายถึงว่าเสียงก๊อกแก๊กของเครื่องยนต์เสียงอีทอาร์ตอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับคันนี้นะครับถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับผมเดี๋ยวด้านหน้านะครับก็จะเป็นยูเทิร์นนะครับของบีมก็จะพายูเทิร์นให้กันดูนะครับผมเอาละข้างหน้านี่เป็นยูเทิร์นนะครับเดี๋ยวบีมพามาให้ดูความ smooth ของการยูเทิร์นแล้วก็ให้ดูพวกพวงมาลัยนะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะ ยูเทิร์นก็อาจจะเป็นตามสไตล์รถกระบะทั่วไปนะครับที่คันค่อนข้างใหญ่อาจจะต้องใช้วงยูเทิร์นนิดนึงนะครับสำหรับท่านคุณผู้ชมนะครับที่ขับกระบะกันอยู่แล้วน่าจะพอทราบเรื่องนี้ดีอยู่แล้วเนาะ เอาละรถเริ่มโล่งแล้ว เดี๋ยวบีมพายูเทิร์นเลยนะครับ สำหรับความรู้สึกนะครับที่เลี้ยววงยูเทิร์นนะครับวงยูเทิร์นเขาก็ไม่ได้กว้างมากขนาดนั้นนะครับก็ยังพอกะเกณฑ์ได้อยู่นะครับผมยังไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไปที่จะต้องตีวงกว้างขนาดนั้นนะครับผม เอาละเดี๋ยวเรามาทดลองการที่ศูนย์รถคันนี้นะครับว่าตรงหรือไม่นะครับผม ขอทดลองที่ย่านความเร็วต่ำเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยสาม สอง หนึ่งบีบปล่อยมือแล้วนะครับ
เอาละที่ความเร็วที่เจ็ดสิบนะครับก็ค่อนข้างที่จะตรงดีอยู่นะครับสำหรับศูนย์คันนี้นะครับพอดีรถเลี้ยวมา บีมขอจับพวงมาลัยนิดหนึ่งนะครับแต่ว่านะครับคันนี้ศูนย์ตรงนะครับผมก็คือโครงสร้างคันนี้เดิมอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่แปลกที่ศูนย์จะตรงนะครับกับไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองถือว่าไมล์น้อยมากๆมือเดียวป้ายแดงออกจากศูนย์เลยนะครับผมบีมพามาดูรอบเครื่องกันนะครับ เอาละดูรอบเครื่องกันนะ รอบเครื่องขึ้น smooth ดีมากๆเลยนะครับคันนี้ครับ เป็นกระบะที่ค่อนข้างขับดีเลยทีเดียวนะครับกับ สิบเก้า หนึ่งจุดเก้า คันนี้นะครับ บีมขับที่ความเร็วต่ำๆนะครับ คุณผู้ชมก็ดูรอบฝั่งซ้ายเอาเลยอาจจะมีสั่นนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ รอบเครื่องก็ดีเช่นเคยกับรถทุกคันที่เคยรีวิวนะครับเดี๋ยวเรากลับไปสรุปราคากันที่เต็นท์กันต่อเลยนะครับ ไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปรีวิวนะครับเจ้า Dmax หนึ่งจุดเก้า S Spacecap นะครับปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับที่ไมล์วิ่งแค่ สี่หมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับบีมขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่งเบาๆเพียงเดือนละ เจ็ดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจก็ติดต่อบีมมาได้เลยหรือถ้าใครอยากจะเข้ามาทดลองขับคันนี้ด้วยตัวเองนะครับเต็นท์เราเปิดบริการทุกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับเปิดไม่มีวันหยุดเลยนะครับวันนักขัตฤกษ์ก็ไม่หยุดนะครับสามารถโทรมานัดเข้ามาล่วงหน้าได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า สอง ห้า เซลล์บีมคนนี้ยินดีให้บริการทุกๆท่านนะครับยินดีให้คำปรึกษาไม่ว่าจะประกอบอาชีพใดนะครับก็สามารถออกรถที่เต็นท์เราได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับบีมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับ